มาแล้วครับผมกับหูฟังรุ่นใหม่นะฮะของทาง Final เอ จี นะครับแบรนด์จากญี่ปุ่นที่เราคุ้นเคยกันนะครับกับในรุ่นนี้ฮะ Cotsubu Mark ทู นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า สี่ อย่างที่มันมีความแตกต่างจากในเวอร์ชันก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะฮะมาดูกันครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผมว่าหูฟังในรุ่นที่เป็น Cotsubu เนี่ยนะฮะในซีรีส์นี้เนี่ยมันเป็นหูฟังแบบสไตล์มินิมอลของทางญี่ปุ่นเขานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นหูฟังที่ไม่เชิงไลฟ์สไตล์ซะทีเดียวเนาะแต่ว่ามันจะเป็นหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับฟังในทุกๆวันนะครับแล้วก็เอาไว้ใช้งาน ในเรื่องของการพักผ่อนฟังเพลงหรือการผ่อนคลายต่างๆนะครับหลายๆคนในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาก็นิยมเอาไปใส่นอนกันเนาะซึ่งทางแบรนด์ Final หรือทาง เอ จี เองเนี่ยนะครับเขาก็มีการเสริมแล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของฟีเจอร์ที่จะเข้ามาช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะฮะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยแล้วกันนะฮะที่เราอยากจะพูดถึงนะครับสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะอย่างที่เมื่อสักครู่ได้บอกไปว่า ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาก็นิยมไปใส่นอนกันด้วยเนาะด้วยความที่ใครที่เคยใช้งานมาก่อนน่าจะทราบกันดีว่า Cotsubu เนี่ยนะครับมันจะเป็นหูฟังที่ดีไซน์มาแบบขนาดเล็กมากนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่แล้วมันแนบหูได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับทาง เอ จี เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมานะครับนั่นก็คือการปิด controller ของเขานั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในเวอร์ชันก่อนเนี่ยเราจะไม่สามารถปิด controller ได้นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่เราใส่นอนหรือไปตะแคงเนี่ยนะครับบางทีไปโดนตัว control ของเขานะครับไปแตะโดนปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะหยุดเล่นเพลงหรือมันบางทีมันข้ามเพลงอะไรแบบนี้นะฮะโดยทางแบรนด์นะครับเขาก็ได้ทำการเพิ่มฟีเจอร์เข้ามานะครับก็คือ disable หรือปิดการทำงานของมันนั่นเองนะครับโดยการแตะที่หูฟังนะครับข้างไหนก็ได้นะครับห้าครั้งติดต่อกันนะฮะก็จะเป็นการปิดการทำงานของระบบสัมผัสไปนะครับทำให้เวลาที่เรานอนนะครับหรือว่าเรานอนตะแคงอะไรแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ตัว control เนี่ยมันไม่ลั่นนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจทีเดียวฮะซึ่งหลังจากที่ได้ไปทดลองใช้งานมานะครับก็คือมันช่วยได้เยอะจริงๆเนาะอย่างที่เวลาเราแบบนอนดูซีรีส์เนาะบางคนติดซีรีส์ติดการดูคอนเทนต์ต่างๆดูไลฟ์สดอะไรแบบนี้นะครับบางคนก็อาจจะแบบใส่หูฟังแล้วแบบนอนตะแคงอะไรเงี้ยซึ่งผมมาไปลองมาแล้วนะครับตอนใส่นอนตะแคงเนี่ยนะครับมันไม่ได้รู้สึกเจ็บหรือว่าดันเข้าไปในหูจนกดทับอะไรนะฮะเนี่ยอย่างตอนเนี้ยเอา เอามือดันแบบนี้เลยนะฮะมันก็ไม่เจ็บนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยเนาะถ้าแต่ละคนเนี่ยมีบางคนที่ sensitive มากเนี่ยก็อาจจะมีรู้สึกอยู่บ้างแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนปกตินะผมไม่ได้ sensitive อะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่เข้าไปแล้วลองกดกดทับๆดูเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บนะครับอันนี้ถือว่าดีเลย อย่างที่สองนะครับรอบนี้จะไม่ใช่ฟีเจอร์ละนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของสีใหม่นี่นะครับคือออกแบบมาเอาใจส สาวๆ หรือว่าเด็กๆเนาะที่อาจจะชอบสีสันที่มันดูแฟชั่นขึ้น มีความมุ้งมิ้งน่ารักมากขึ้นนั่นเองนะฮะโดยเขาเพิ่มนะครับสีใหม่มาทั้งหมด สาม สีนะครับก็คือนี่เลยฮะสีแรกก็คือสี Navy นะครับก็จะเป็นออกสีน้ำเงินเทาๆหน่อยนะฮะสีที่สองนะครับก็คือจะเป็นสีนี้เลยอันนี้ผมชอบเหมือนกันนะคือสีเลมอนนะครับนี่ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับจะเป็นสีมิ้นท์นั่นเองนะครับนี่อันนี้คือสีมิ้นท์ก็จะออกเขียวๆแบบดูพาสเทลหน่อยๆนะครับทำให้ตัวหูฟังกับตัวเคสเนี่ยนะครับมันดูน่ารักสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะ อย่างที่สามนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของผิวสัมผัสนะครับที่มีความแตกต่างจากในเวอร์ชั่นก่อนนะฮะหลายคนที่ได้สัมผัสหูฟังของทาง เอ จี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Cotsubu นะครับตัว Usura หรือตัว Pita นะครับสามรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีผิวสัมผัสที่มันเป็น texture ที่เขาเรียกว่า Snow Powder Coating นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นผิวที่เป็นเนื้อ matte นะครับเป็นผิวด้านทำให้เวลาที่เราหยิบจับขึ้นมาใช้งานเนี่ยนะครับมันไม่เก็บไม่ทิ้งคราบเหนียวหรือว่าเป็นรอยนิ้วมือนะครับทำให้ตัวหูฟังเนี่ยมันดูสะอาดและดูใหม่อยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้มันคือข้อดีนะฮะส่วนในรุ่นนี้นะครับก็ยังคงเป็น Snow Powder Coating อยู่นั่นแหละนะฮะแต่ว่ามันจะแตกต่างจากเดิมก็คือตัวผิวสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าผิวเนี่ยมันจะดูด้านกว่าเดิมคือเราสามารถลูบลงไปแล้วรู้สึกผิวมันจะดูสากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะคือถ้าในเวอร์ชันก่อนเนี่ยเวลาที่เราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับมันอาจจะรู้สึกว่าผิวความสากของมันเนี่ยมันจะเริ่มลดน้อยลงนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่นี้นะครับเวลาที่เราหยิบจับมาใช้งานเนี่ยตัวผิวของเขาเนี่ยนะครับมันก็ยังคงความแบบเป็นเนื้อ matte อยู่นะครับก็ยังคงให้ character การหยิบจับขึ้นมาใช้งานที่ดีแล้วก็กระชับมือเช่นเดิมนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับกับตัว Cotsubu Mark ทู นะฮะที่แตกต่างจากเดิมนะครับนั่นคือเรื่องของการจูนเสียงนั่นเองนะครับรอบนี้นะฮะทางแบรนด์เขาเนี่ยนะครับมีการจูนเสียงมาใหม่นะครับโดยถ้าคุณผู้ชมจำได้เนาะในเวอร์ชั่นแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นโทนที่เป็นโทนอุ่นเนาะฟังออกแนวแบบนุ่มๆทุ้มๆหน่อยนะครับซึ่งในรอบนี้นะครับเขาก็ได้มีการปรับจูนเสียงใหม่นะฮะให้มีความชัดเจนขึ้นเนาะบางทีเราอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่าเราอยากได้รายละเอียดของเสียงกีตาร์เสียงเครื่องสายหรือว่าเวทีเสียงที่มันดูโปร่งดูกระจ่างขึ้นนะครับในรอบนี้เขาก็ปรับมาให้แล้วนะครับ character เสียงของเขาเนี่ยก็จะให้รายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวเบสของเขาเนี่ยเขายังมีความ Impact อยู่เนาะเขาไม่ได้แบบว่าเบสมันบางลงหรือแต่อย่างใดนะครับมันยังมี Impact ยังมีมวลให้จับต้องยังมีความทุ้มให้เห็นอยู่นะครับแต่ว่าเสียงกลางเนี่ยจะเปิดขึ้นนะครับเสียงร้องชัดเจนขึ้นส่วนย่านเสียงสูงเองนะครับก็จะมีประกายที่มันดูแบบเป็นฝอยๆละเอียดเล็กๆนะครับทำให้เราฟังแล้วรู้สึกเออมันดูมีสีสันมากกว่าเดิมนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือ สี่ อย่างที่เป็นข้อแตกต่างจากในเวอร์ชั่นแรกนะครับสำหรับตัว Cotsubu Mark ทู นะฮะทีนี้มาพูดถึงตัวสเปคของเขากันนะครับสเปคของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับตัว bluetooth นะครับที่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับแล้วก็มี codec ที่รองรับทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะฮะก็คือจะเป็น เอส บี ซี เอ เอ ซี แล้วก็เป็น เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับโดยจะเป็นชิปของทาง Qualcomm นะครับเป็น คิว ซี ซี สามศูนย์สี่ศูนย์ นะฮะส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับก็เล่นต่อเนื่องสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ ห้า ชั่วโมงเนาะแล้วก็ใช้งานร่วมกับเคสนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ชั่วโมงนั่นเองนะครับส่วนตัว ไอ พี เอ็กซ์ นะครับก็จะเป็น ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะฮะสามารถเอาไปใส่ออกกำลังกายได้นะครับใครที่ต้องการหูฟังที่มีขนาดเล็กเบาใส่แล้วกระชับนะฮะ fitting ดีๆเนี่ยตัวนี้สามารถใส่ออกกำลังกายได้สบายแล้วตัวเคสของเขาเนี่ยด้วยความที่มันเล็กเนาะมันก็สามารถพกพาไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายนั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมาพร้อมกับตัวจุก Final เช่นเดิมนะครับด้วยความที่เป็นแบรนด์ของเขาเองเนาะจุก Final ปกติที่เราคุ้นเคยกันก็คือตัว E-Type หรือจะเรียกว่า Type E ก็แล้วแต่นะฮะตัวจุกประเภทนี้นะครับอย่างที่ทุกคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับสำหรับตัวจุกของ Final เนี่ยปกติแพ็คหนึ่งเนี่ยมันจะมี สาม คู่ด้วยกันนะครับก็จะขายอยู่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาทประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัว Cotsubu เนี่ยนะครับถ้าซื้อไปปุ๊บเนี่ยนะฮะในกล่องเนี่ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า คู่นะครับก็คือ ห้า ไซส์เลยนะครับสามารถที่จะเลือกปรับเปลี่ยนเองได้ตามความชอบเลยนะครับไปลอง fitting กันดูเองว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะกับจุกแบบไหนนะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรือว่าเป็นสเปคของเขานะฮะสำหรับตัว Cotsubu Mark ทู นะฮะโดยราคาของเขานะครับคือไม่ได้แพงขึ้นเลยนะครับเขาเปิดราคามาเท่าเดิมเป๊ะๆนั่นก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็สามารถแวะเข้ามาทดลองดูได้นะครับแล้วก็ที่หน้าร้านของเราทั้งสาขา Stadium One นะครับสาขาสยามพารากอนนะฮะแล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทาง online ได้เช่นเดิมนะครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกเข้ามาได้เลยนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจจริงๆเนาะใครที่หาหูฟังที่มันใช้แบบ everyday use อะนะครับคือเอาไว้ฟังใช้งานในเรื่องของการฟังเพลงฟังคอนเทนต์ใส่นอนดูซีรีส์อะไรแบบนี้นะครับต้องการความสะดวกสบายใส่ง่ายไม่เทอะทะตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะฮะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะกับ Cotsubu เอ็ม เค ทู หรือ Mark ทู นะครับตอนนี้ก็คือมีสินค้าพร้อมจำหน่ายละวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ